เอานั่งทั้งพื้นเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้าวสวัสดีจ้าหนูน้อยสวัสดี อ่ะ ไปใช้มื้อนี่ไปใช้หืม จะไปใช้ละหั่นน่ะ ไปขึ้นหลังรถเนาะอ่ะ FC ครับผมมาตามพ่อเริงกันต่องวดเพื่อนผู้ชมหลังจากห่างเหินไปนานเพราะว่าบ่มีโอกาสมาจักเที่ยเพื่อนผู้ชมเนาะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาแล้วพี่น้องผู้ชมเนาะเอามาตามพ่อเริงกันต่อ ซึ่งเลขเพิ่นก็ เข้าดีตลอดท่านผู้ชมแต่แอดบ่มีโอกาสได้มาเพราะว่ายากทั้ง
โอ้สัตว์ก็บอกมา ไม่
ชัยว่านยากทั้งพุ่นอยู่พี่น้องชมมื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางมาหาพ่อเริงที่กู่แก้วกันนะครับผมมาตามแนวทางกันว่างวดที่ผ่านมาเป็นยังไงงวดนี้เป็นยังไงเข้ามาติดตามครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แต่ได้ยินข่าวว่าถือผู้งวดบ่แต่บ่ได้ขึ้นมานี่
งวด50นั่น บ่ถือแต่ว่าได้50แต่ว่าซื้อแต่40กับ37เรียกกันบอกหมู่หนึ่ง40 50 37ตัวหนึ่ง
อืม
อืมครับผม
แล้วเจ้าของบ่ซื้อ50บัดนี้
ครับ
ซื้อแต่40ดิ
บาดนี้งวดวันหนึ่งนั่นก็ถือ งวดไหน60นี่
งวด 60
0
ส่วน
0 06เด้
06มันก็ถือ
เอองวดล่าสุดนี่
ครับมาล่าสุดก็ถือ
อืม
งวด14ก็ถือ
โอ้ครับผม
14ก็ถือ
แสดงว่าตั้งแต่พวกผมบ่ได้มานี่ถือมางวด
ถือ กูงวดเลย
บ่ถืออยู่สองงวด
โอ้หลุดสองงวด
อ๋อหลุดสองงวด
สองงวด
เลขบ่หลุดแต่ว่าคนบ่ซื้อ50
หลุด บ่หลุดอันหยังก่อน775ติ57ติ
ครับ
ตัวหลุด
โอ้ตัวรุด75นั่น
7 75นี่เนาะ
ครับผม
นั่นล่ะตัวหลุด
อืม
ผมซื้อ65
ครับผม
<laughs> ซื้อ65ออก75
แสดงว่าเลขส่วนมากสิถือแต่เลขล่างอยู่เนาะ
มีงวดของหนึ่งถือเลขบน
อืม 60
ผมนึกว่ามัน 06ขึ้นบน
06 แต่ว่างวดนี้ได้แปลกๆนี่เลข
บ่
คนสิบ่ได้คิดว่าสิได้จังซี่ดอกเลข มันเป็นเลข เป๋า
เลขเป่า
ครับเลข
ถ้าคนเลขเป่านี่ก็โดนอยู่นี่เนาะ
โดนมาหุ่น แม่สะใภ้บ่หาน้ำมาแน่มาแน่เท้า
บ่ยากดอกพ่อบ่ยากดอก
พอแต้มพอ สุขพารวยยังก็
ครับ
โดนแล้วบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน
ครับผม
โดน บ่ได้มาโดน
โทรไปหาพ่อแต้มงวดหนึง
อืม
ว่างวดโทรหาพ่อแต้มว่ามันถืออยู่บ่
ถือ นั่นน่ะ
ว่ามันถืออยู่หยังงวด
ครับ
เอาบัดนี้ งวดนี้เลขแปลกๆกว่าหมู่ติพ่อ
ครับ
แปลกๆเอ้าแปลกจังไดพี่น้อง FC เขามาติดตามชมบ่เลยว่า เลขจะบ่คือไผเลขจะบ่มีไผคือว่าซั่นอ่ะเอามาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชม
ครับ
ครับผม
เลขมันเป็นเลขคำนวณคือเก่าเนาะ
ผมเอา
เลขเคียงเลข
เลขของเชียงวันที่หนึ่ง
เออ
กับราง
ครับผม
มาใส่กันมาเทียบกัน
มาเทียบกัน
ครับ
ครับผม
มันบ่ค่อยหนีไปกับไส บ่ค่อยหนีไปไส
จะวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นแหละติพ่อ เอาครับบัดนี้
ผมสิบัดนี้ผมสิบ่เอาว่าคำว่าเลขติด
ครับผม
ผมสิเอาตัวเน้นๆให้รวด
ครับผมโอ้จับคู่เน้นๆให้เลยบ่พ่อ
ครับจับคู่เน้นๆให้ระวัง3ตัวกับ2ตัว
ครับผม
บนกับล่างเท่านั้น
ครับบนกับล่าง
ครับ แต่ว่าคันบ่ถือพี่น้องเยอะแต่ว่ากัน
ครับ แต่ว่าส่วนมากคุณพ่อนี่สิมาล่างหลายกว่าบ่เลยคุณพ่อ
ครับถึงมาเอา
ครับแต่คุณพ่อมาล่างหลายกว่าอ้าวเท่านั้นต้องสู้
แต่ว่าเฮาก็กันไว้กันบนไว้
ครับผมก็ เน้นล่างแต่กันบนไว้
ครับ
ครับผมอ้าวครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องอ้าวครับพ่อครับ
เออ
คุณพ่อบ่ให้เลขติดคุณพ่อจับคู่เน้นให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมเอาเบิ่งกันพี่น้อง งวดประจำวันที่10วันที่1ท่านโทษครับผม
วันที่1 พฤศจิกายน65เนาะ
ครับผม
ครับ
ผมเอา3ตัวก่อนเนาะ3ตัวบนก่อนเนาะ
ครับ3ตัวบนไปรถพ่อ
3ตัว
ครับจับคู่ไปเลย
บนเนาะ
ครับ
ตัวบน6
ครับผม
1 1
โอ้611
ครับ6 1 1 6 1 1ผมให้คู่เดียวครับอันนั้น3
ครับผม
เลข
ตัวบนให้คู่เดียว
เลขสามตัวบน
ครับ
ให้คู่เดียวเท่านี้บ่พ่อ
ครับ
เอาล่ะพี่น้อง 14ครับผม
6 1 1คันไว้ นั่นก็กลับมาคือเป็น116
โอ
ครับผมคือกลั
ครับ
้
บ
มาเป็นสี่
โอ้
ครับผม
เอาให้ FC อันนั้นเอา
อ่ะบัดนี้คือ
ครับ
กลับเอา
เลขท้ายรางวัลที่1เนาะพ่อเนาะ
ครับ
รางวัลที่1ข้างบน
บาดนี้2ตัวล่างเนาะ
ครับผม
2ตัว ล่าง
ครับ
2ตัวล่างนี่ผมให้16
16
ครับ16 0 4
ครับ16กับ04
ครับ16 0 4แต่ว่าให้กลับนั่นแหละ
ครับผมสองตัวเท่านี้บ่พ่อ
16กับ04เท่านี้
โอ้ให้สองตัวพี่น้องที่ครับผม
ครับ
16กับ
ครับ
04กลับตัวด้วยนะครับพี่น้องผู้ชม
เลขล่าง
ถ้าหากว่ากลับมาก็คือเป็น
ที่ 0 ครับผม
โอ้40 โอ้ยพี่ น้องกลับเอา
ตัวนี้ผมว่า ให้กลับแล้วไหมเป็น61เนาะ
ครับ 61ครับแต่ที่จริงเลข
61
โอ้
2ตัวให้กลับตัวนำ
เลขสองตัวกลับตัวไป
ครับ ครับ
ครับผม ได้จากคุณพ่อนี่ มักซ้ำๆกันได้บ่พ่อ16กับ04นี่
16กับ 04
มี ครับผมคุณพ่อมักหนักที่สุดคือตัวใด
11
11
ครับ ตัวรองมากคือ 16เอา11นี่11นี่ตัวรองเนาะ
ครับผม ครับผม
16คือล่าง บาดนี้ถ้าหากว่า
หกล่าง
หากว่า หากว่ามันมากก็คือเป็นตัวนี้
ครับผม
เท่านั้น01ไม่ต้องกลับ
โอ้ครับผมถ้าบ่มา11ก็สิมา01ทันทีเลยบ่พ่อ
ตัวนี้ครับ ครับครับ
ล่างเนาะ
ครับนี่ครับ FC ครับผม
ล่าง
อ้าวเลขบ่หลายหางพี่น้องน่าเล่นนี่พี่น้องซุ่ม ลงทุนหน่อยแต่สิได้หลาย คือเลข บน3ตัวนี่คุณพ่อนี่ให้มา 661ครับผม
เอา ผมให้เลยครับนี่ เนี่ยสีแดงนี่
โอ้เน้น661
ครับ661 16 611
611
โอ้
ครับ611
ตัวเน้น
611 ท่านสดครับผม
ครับ ครับ
6ตัวเน้นคือ611
ครับ
นี่ครับคุณพ่อเน้นให้นะพี่น้องชมนี่คือมั่นใจ
ครับล่างนี่
อืม
ครับเท่านี้
ครับให้ 3ตัวให้เน้น3ตัวนะพ่อเนาะ
ล่าง ครับคือตัวนี้คือมันเป็นตัวกลับกันตัวนั้น
ครับผม ครับผม
ตัว6116ตัวกันตัวรองนะครับเนาะ
ครับครับครับถูกต้องถูกต้อง6116ส่วนตัวร่อง
นี่ครับพี่ซี่แคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ
หนึ่งนี่ผมว่ามา100%
งวดนี่ 11
ให้วิ่งหนึ่งเลย
โอ้11
ครับให้วิ่งล่างวิ่งล่างวิ่งบนเลยหนึ่ง
ครับ11นี่ ล่างบน
ครับให้วิ่งหนึ่ง
ครับบน
บนล่างเลย
เบิ้ลได้พี่น้อง FC
ให้วิ่งตัวเดียวเท่านั้นบ่ให้หลายตัวคือล่างบนนั่นคือหนึ่ง
ครับผม
ครับคือหนึ่ง
ครับผม
โอ้คันวิ่งให้วิ่งหนึ่ง
ครับ
ถ้าวิ่งให้วิ่ง 1ก็สรุปแล้วกะติด1 เนาะ
ครับ ครับติดหนึ่งติดหนึ่ง
วิ่งหนึ่งบนล่าง
ติดหนึ่งทั้งบนทั้งล่างบ่พ่อ
ครับ
วิ่งหนึ่งบนล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
หนึ่งนี่มันต้องเป็น16เนาะพ่อเนาะ
ครับ1661ว่ากันไปที่เราไป
เออแต่ว่าพ่อไปเน้น4004มันบ่มีหนึ่งหั่นดอกบ่ติดหนึ่ง
ครับ ก็นี่เลยครับนี่
เออมันมี 6116
0 0 1 0 1ไหม
อืม
0 0 0 0 1ล่างเด้
ครับ
ครับเนี่ยมันเป็น
นี่ครับ FC ครับผม
วิ่งหนึ่งเลย
วิ่ง1บนล่างไปเลยครับน้องชม
ครับ ให้วิ่งให้ตัวเดียวเท่านั้นวิ่ง
ครับผม
มันจังได้เงินหลาย
ครับแมน
ถ้ามันเขายังได้เงินหลาย
ครับผม
แม่นครับแม่น
เนาะพอแต้มเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่า11นี่สิโดนใจผู้บางคนอยู่ในพี่น้องสิเพราะว่าเพิ่นจัดมาแล้ว แต่ว่าที่ผมผ่านมาเห็น พ่ออีจับไป611เลขท้ายของรางวัลที่1
พออีเพิ่นให้ คุยกันเมื่อนั้นเพิ่นให้
ครับผม
911 9611เอาไปจากผม
ครับผมโอ้ครับผม นะครับคุณพ่อนี่ก็คือคุณพ่อเริงนะพี่น้องชมเนาะ คือก็เคยเขาโชคดีมาตลอด งวดนี้ คุณพ่อมีความมั่นใจอยู่เนาะพี่น้องชมเนาะคือ1บน1ล่างนะครับ
ครับครับ
นี่คุณพ่อก็
เป็นจะโศกตะมานี่หรอก
ครับผม
เป็นจะผู้ซื้อก็เป็นจะได้เงินอยู่
ครับแมนเอาบัดนี้คุณพ่อมีหยังสิฝาก FC ทางช่องบ่ครับผม
ก็เอา
ครับ
ขอ นบขอไหวสุขุสุขคนนั่นละพี่น้องเฮาเนาะ
ครับผมโอ้ยน้องไปเลย
ครับครับ
ครับผม
ให้โชคให้มันได้พ่อ
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ครับผม
มาก ขอเลขก็ให้ไปตัวนี้ละ
ครับผม
บนนี่ก็ 611ล่างก็คือยังรายการที่เพิ่น
ครับ
มากันไว้นี่ละ
ครับผม
บ่หลายตัวหรอกอันนี้ก็4004เป็นตัวกลับมันซื่อๆ
ครับผม
อันนี้ก็
6116
6116ก็ถือว่าขึ้นมายืนอยู่บนน้ำแน่ถ้าเทียมันเป็นถ้าเทียมันกลับกันมั่งสิ
ครับผม
แต่ว่ายืนคือยืนตัวนี้
ครับ ให้ยืน 611เนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
611
ครับ
ให้กลับซับเล่นหกประตูได้เนาะพี่น้อง FC ครับผม
ครับครับครับ
แต่ว่าตัวนี้งวดนี้
อย่าลืมเลยล่ะครับสองตัว
ครับ
11
11ครับเขียนไว้ใน11ตัวนี้
ครับ
โอ้
ตัวนี้11เนี่ย
โอ้
โอ้ FC เข้าใจอยู่ดอก
เดี๋ยวบ่ให้เขียนนี่
อ่ะเพิ่นสิเข้าใจดอก FC เพิ่นตัดเด่นอยู่ดอก
ครับเข้าใจเด้อ11เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กลับดอก
ตัดเล่นครับผม
ครับ 11บ่ได้กลับแม่น
ครับผม เอา 11
ครับ
อยู่ครับ
บ่ได้กลับยากเนาะพ่อเนาะ
11บ่ได้กลับให้โชคให้หมานสุขุสู่คน
อืม
ครับผม
โอ้ดูแล้วล่ะทั้ง ทีมงานพอเตรียม
ครับ
อืม
พอเพชรพารวยมื้อนี้ก็มากับ
ครับผม อืม
บ่ได้มาโดนแล้วก็คิดว่าอยู่โอ้คือสิลืมหมดแล้วเนาะ
ครับ ครับบ่ลืมหรอกพ่อแต่ว่า ยากนำแล่นเลขลาวอยู่พ่อ
ครับ ครับ ผมเปิดเบิ่งอยู่เรื่อยดิ
ครับผม
ทีมงานที่เฮาของที่เฮาเนี่ย
ครับผม
เปิดโทรศัพท์เบิ่งอยู่เรื่อย ยินพอแต้มยืนเลยอะ
ครับผม
เบิ่งคำนวณ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อแนวทางของพอเรื่อง
ถ้ามันเข้างวดนี้
ครับ
ครับ
งวดหน้ามาหาผมสิคำนวณให้เบิ่งระวัง เลขติด
ครับผมเลขติดเนาะ
ครับ ครับเลขติด
ครับผม
อ่า
สิคำนวณให้เบิ่งเอางวดนี้ไปทดสอบเบิ่งกัน
ครับผม ครับผมขอบคุณ
อ่ะ
คร
คุณพ่อหลายครับผม
ับขอบคุณทุก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
คนนะครับเอ
ครับ
ผม
อ
ผมครับผม
อยู่ดีเนี่ยคุณพระคุ้มครอง
พี่น้อง ครับ
ครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ